โอ้ โห โอ้ โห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  Forza ซิ่งครับเมื่อกี้ สวัสดีครับอยู่กับผม Phat พาไป สวัสดียามเช้าอะเจ็ดนาฬิกาเก้านาที เช้าวันจันทร์นะวันนี้เข้ากับเช้าวันที่สี่ วันที่สี่แล้วฮะ อีกหนึ่งวัน บรรยากาศเช้านี้ฮะเมื่อคืนชลบุรีชลบุรี <laughs> ชลบุรีฝนตก น่าจะหนักอยู่ฮะเมื่อคืนประมาณตีสี่นะ ตอนนี้ น้ำยังขังอยู่เลยฮะนะบริเวณข้างทางเนี่ย โอ้โหมาแบบไม่ให้ซุ้มไม่เสียงฮะ ลงอย่างหนักเลยฮะ น้องซ่าวันนี้ก็น่าจะเปื้อนนะดูแล้ว จุดนี้ก็ยังโอเคอยู่ฮะแต่ว่าข้างหน้าฮะอีกประมาณสองร้อยเมตร จุดที่บริเวณรถสิบล้อเนี่ยเขาออกจากไซต์งานเขา โอ้โหเละเทะแน่นอนฮะจุดนั้น เดี๋ยวต้องไปลุ้นกัน โอ้โหไม่ตกหลายวันเลยนะฝนเนี่ย เมื่อคืนมาแล้วฮะ เป็นสัญญาณเตือนว่าเขาเริ่มมาแล้วนะ โอเค เอ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้ รถติดแล้วรถติดเช้านี้โอ้ติดถึงนี่เลยนะ ติดเพราะว่าเป็นโครงการวางท่อหรือเปล่าใช่ใช่ทุกคน ยังไม่เสร็จนะ เนี่ย บรรยากาศข้างหน้าก็ เมฆเริ่มมาอีกแล้ว เลิกงานไม่แน่นะอาจจะตกอยู่นะวันนี้ เฮ้ย สายมือผมก็ ครึมๆมาแล้วเนี่ย บรรยากาศเช้าวันจันทร์นะขี่ไปเล่าไปกับ Forza เช่นเคยฮะเจออะไรก็เล่าเจออะไรก็ถ่ายฮะบรรยากาศการเดินทางไปทำงานของผมนะ ระหว่างทางก็ถ่ายไปเรื่อยๆฮะพร้อมก็เล่าบรรยากาศให้ทุกคนได้ฟังกัน แต่ละวันก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมฮะเปลี่ยนไปทุกวันนะ อืมยังถือว่าโอเคอยู่ฮะถนนไม่เปียกมาก ถึงจุดนี้ที่ใดเนี่ยมันสดชื่นนะทุกคน บรรยากาศเขียวๆนะ วันนี้วันจันทร์นะบรรยากาศเด็กนักเรียนก็จะคึกคักหน่อยฮะ ผู้ปกครองก็พาลูกพาหลานไปโรงเรียนกัน คันนี้นี่ยังไงเนี่ย งึงงงักงักมันเป็นงึงงักงัก รถหนักฮะ <laughs> รถหนักแล้วก็ขึ้นทางเนิน ก็ต้องใช้ skill เทพหน่อย ก็รถเยอะนะ ตรงนี้น้ำเยอะจังเนี่ย กระจายเลย เปื้อนน้องซ่าเลยเนี่ย โอ้รถติดถึงนี่เลยฮะ อย่าบอกนะว่ารถไฟมาเช้าเนี่ย เช้านี้ยังไม่ได้ยินเสียงรถไฟเลย ไม่แน่ไม่แน่ฮะ เจ็ดนาฬิกาสิบสามนาที ถือว่า เวลาดีอยู่ฮะ โอ้เด็กคนนี้เขามีกระเป๋าเท่มากเลยอะ <laughs> กระเป๋าสไปเดอร์แมนนะ เรื่อยๆเรื่อยๆข้างหน้ารถมีเด็กอะ ไปแซงสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ทุกคนอันตราย แม่คุณพ่อก็ขับรถระวังมากเลยอะ <laughs> โอ้ติดหนักเลยเช้านี้เช้าวันจันทร์นะ ไหลไปตามจังหวะอะเช้านี้ ใช้สมาธินิดหนึ่งฮะ รถเยอะฮะ ดีนะฝนไม่ตกช่วงเนี้ย ตกตอนตีสี่ไปแล้ว รอดไปฮะ ไม่งั้นก็จะได้เห็นบรรยากาศความบรรลัยนะ <laughs> มันลื่นนะกลัวมันแฉลบฮะ ต้องค่อยๆหยอดนะ ทำไมฝั่งนี้แห้งอย่างเนี้ย เออ เรียกว่าตกเฉพาะฝั่งบ้านผมเนี่ยแห้งเลยไม่ฝั่งนี้ โอ้ยฝนตกไปทั่วฟ้า ช้าอันนี้ช้า มันไม่ balance กับน้องซ่าฮะ โอ้ไฟเขียวทุกคน ถ้าไฟเขียวก็ต้องรอหน่อยนะ จังหวะ จังหวะเท่านั้น ไฟเขียวอยู่ ไฟเขียวรถก็ทำความเร็วทุกคนโอ้โห หล่อจัด อีกไม่เขียว โอ้โหบึ้มบึ้มแต่เช้าเลยเช้านี้โอ้น้องซ่ามาแล้วน้องซ่ามาแล้ว เออเอกลักษณ์ของเขานะ ไฟเดียวอะ เอ้าแดงแล้ว โอ้ โชคดีวันนี้โชคดี เออ จังหวะแบบนี้เนี่ยหายากนะทุกคนนะ เอ้ยไปยังไงวะเนี่ย โอเค ตามเวฟลุงขึ้นมานะ <laughs> เรียบร้อยเลยโอ้ลุงพาเข้าป่านะ แต่ไม่เป็นไรฮะวันนี้เราโชคดีฮะแหมได้จังหวะไฟเขียวแล้วก็ฝั่งที่ออกจากมอเตอร์เวย์เขียวพอดี นี่ก็เรียบร้อยเลยฮะ เสร็จ Forza เลย ถ้าไม่งั้นก็รอไปอีกหลายนาทีฮะ ข้างหน้าผู้หญิงก็ขี่รถอะ ผู้หญิงก็จะขี่แบบระวังอะ ต้อง มั่นใจเต็มร้อยก็ถึงจะแซง เอาละ แซงไปเลย แซงยาวเลยอย่างเงี้ย หมูปิ้งน่ากินนะ หมูปิ้งกับเจียวบองอะ ไม้ละสิบบาท ข้าวเหนียวห้าบาท ขายดีมากช่วงเช้า เห็นแต่แบบนั้นแน่วันหนึ่งโอ้โหหลายกระตังอยู่นะทุกคนนะขายแค่ช่วงเช้าครับแป๊บเดียว หลายพันเลยนะ ทำเลดีฮะ เซเว่นก็น่าจะมีอยู่มั้งเนี่ย เซเว่นก็มีฮะ แต่ส่วนมากผมชอบกินหมูปิ้งนะหมูปิ้งนมสดนะ มันอร่อยกว่า แซงเลยดีไหมนะ แซงเลยเซ่อ โอ้ยข้างหน้าโล่งทุกคนข้างหน้าโล่ง เห็นโล่งไม่ได้เลยอะ แต่ตรงนี้มันเป็น ทางแยกไง จะแซงก็อันตรายอะ แต่ก็ยังทำเวลาได้ดีอะเจ็ดโมงยี่สิบเอ็ดนาที งั้นก็ไม่ต้องรีบแล้วล่ะ เวลาดีมากวันนี้ ได้จังหวะไฟเขียวตรงทางออกมอเตอร์เวย์นี่โอ้โห รถนี้รับเวลาได้เยอะเลยนะ เสียงคันไหนนี่บึ้มบึ้มเลย เช้าวันจันทร์ก็จะคึกคักเนี่ยฮะพอๆกับวันศุกร์เลย เฮ้ยวันไหนก็เหมือนกันเลยแหละ <laughs> แต่วันศุกร์มันจะ เยอะเป็นพิเศษอะยิ่งช่วงเย็นด้วยทุกคนเอ้ยบอกไว้เลยว่า พระเจ้าเลยแหละ พระเจ้าต้องร้องเรียกหา <laughs> พระเจ้าช่วยด้วย คันนี้เขาจะเลี้ยวนะ นานๆทีจะได้เห็นไฟเลี้ยว Fortuner นะ <laughs> ไฟเลี้ยวก็สวยนะแต่ก็ไม่ค่อยเปิดกัน ไฟเลี้ยวสวยเราก็ต้องเปิดสิโชว์หน่อยฮะโชว์หน่อย รถราคาเป็นล้านนะ ต้องโชว์ไฟเลี้ยวให้ผู้คนได้ได้เห็นหน่อย เอาละเห็นจังหวะแล้วเห็นช่องแล้วทุกคนเห็นช่องแล้ว เอาละ ทำไมต้องลุ้นอะไรขนาดนั้นเนี่ย <laughs> เฮ้ยเข้ากะเช้าก็แบบนี้แหละขี่ไปลุ้นไปฮะมีจังหวะมีโอกาสรีบแซงฮะ สองเนินนะเนินเนิน เนินสอง อืมข้างหน้านี่ไฟท้ายแบบนั้นน่ะ นั่นมัน Xmax เนี่ย โอ้ไฟท้ายที่แสนจะโดดเด่นของเขานะ ประมาณร้อยเมตรนะ แต่สายตาผมก็มองเห็นแล้ว ว่านั่นคือเขา รถที่ดากใหญ่อะ <laughs> ไฟท้ายที่อลังการมาก ไฟท้ายใหญ่กว่าพวกรถเก๋งอีก เนี่ยหลบให้ลูกพี่ใหญ่หน่อยนะลูกพี่ใหญ่ คันใหญ่มากเลย แถวยาวแถวยาว โอ้ โว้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  เฮ้ย Forza ซิ่งครับเมื่อกี้ไฟหน้าทำมาแล้ว แต่ก็ทำแค่ด้านล่างฮะของผมนี่เต็มระบบเลย ท่อยังเดิมอย่างเงี้ยเมื่อกี้ เกือบเต็มระบบแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึง <laughs> เอาใจช่วยฮะเอาใจช่วย ต้องเก็บตังค์ก่อนนะ อะไรแต่ละอย่างนี่แพงเหลือเกินนะ Forza เนี่ยของแต่งเนี่ย แค่ชุดหน้าซิ่งก็หมื่นขึ้นเลยนะหมื่นอัพอะ ถ้าของมีสำนักเนี่ย ถ้าของไปดังก็ประมาณ แปดเก้าพันนะ แต่ก็ต้องยอมรับความเสี่ยงนะ โอเคแซงเลย พี่ดากใหญ่ไปไหนแล้วเนี่ย <laughs> โอ้ไปเรียกเขาสักพี่ดากใหญ่เลย โอ้นั่นไง ไปนู่นแล้ว อ่าหลัง Fortuner คันนี้ไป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  โอเค โอเคครับประมาณนี้สำหรับวันนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ